สวัสดีจ้าเพื่อนๆมินไม่นำเสนอลูกชิ้นไก่นะคะ ลูกชิ้นไก่เด้งๆนะคะ เห็นไหมคะ มันห่อนอันนี้มันเด้ง อุ้ยห่อน มื้อนี้เฮาเฮ็ดสี่กิโลเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นสิเฮ็ดอีกประมาณห้ากิโลค่ะ แต่ว่าเนื้อเนื้อไก่สี่กิโลเฮาก็ได้ลูกชิ้นประมาณห้ากิโลเนาะค่ะเฮ็ดออกมาเฮาสิได้ประมาณห้ากิโลเนาะ อันนี้น่าจะสุกแล้ว ลูกชิ้นไก่มันสุกเร็วอยู่ค่ะ เห็นปะ ดึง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 เลยค่ะ ถ้าก็สีมันสักพักหนึ่งเนาะค่ะตักออก ตักออกให้มันเย็นแล้วก็สิแพ็คไปส่งลูกค้าเนาะค่ะเนาะ เออเด้งดึงดึงดึงเลยค่ะ มาให้ดูให้ความดึงให้ดูนะคะ อุ้ยหอดร้อน นี่ อันนี้ อันนี้หลังจากมันเย็นเดี๋ยวจะให้ดูอันหลังมันเย็นเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยมันเย็น เนี่ยเด้ง ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ